โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมากินพริกให้ดูนะครับ จากที่หลายๆคน จากที่คลิปผมปล่อยไปล่าสุดเนี่ย เขาเรียกว่า เฮ้ย พริกเม็ดเล็กๆแค่นี้อ่ะ มันจะเผ็ดอะไรนะครับ เม็ดแค่เนี้ย เม็ดเท่าขี้ตา มันก็ไม่เผ็ดนะครับ แต่นี่พริกเม็ดนี้เลยทุกคน เขาเรียกว่าพริกชี้ฟ้าใช่ปะ พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าแหละทุกคนนะ นี่ดูเท่าเม็ด เม็ดหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับนิ้วผมเลยนะทุกคนนะ เท่า มันใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกอะ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ ผมจะกินให้ดู หลายคนว่ามันคือลูกชุบ ฮะ มันคือลูกชุบอะไรครับ พริกจริงๆ เนี่ย <laughs> ทุกคนครับ ขอน้ำหน่อย คนเต็มแล้ว ได้ครับ ทุกคนครับ โอเคครับ นี่ครับ ผมจะกินแล้วมันจะดูนะครับ เผ็ดไหม เผ็ด ไม่เผ็ดหรอกครับ จริงๆ อันดับแรกกัดไปเลย กัดนะ เนี่ย เนี่ย กัดละ ก็ไม่เผ็ดนะครับ มันก็หวานนะครับทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ลูกชุบนะ แต่คนบอกว่าลูกชุบนะครับ กัดให้อีกหนึ่งก็แล้วกัน เนี่ย มันไม่ใช่ลูกชุบนะครับทุกคน เห็นไหมครับ มันหวานนะ จริงๆ <coughs> หวานหวานหวานจริงๆทุกคน มันก็ไม่เผ็ดนะครับ จริงๆนะครับ ก็ easy อะครับ แต่กินหมดทั้งเม็ดเหรอ easy easy มาก ไม่หรอกครับ